โชว์ซิกแพคให้ดูนิดนึงเนี่ย
ไม่ไม่อย่าเลยอย่าเลย
เอาอย่าเลย
อย่าเลยแสงมันไม่ได้น้องถ้าเกิดพี่โชว์ตอนนี้นะแล้วน้องถ่ายไปนะมันจะเหมือนเราแบบเหมือนพยายามคุยคุยอะไรกันส่วนตัวแล้ว
อ๋อ
เปิดรูปภาพให้กันดู อืม
กับที่หลายคนฮือฮาเลยก็คือภาพที่พี่สิงโตโพสต์ใน อินสตาแกรมรูปถ่ายแบบเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่ว่าเป็นยังไงมายังไงถึงแบบไปถ่ายแบบได้คะ
ครับ ก็ จริงๆผมเคยถ่ายแบบมานานแล้วประมาณสี่สี่ปีที่แล้วกับพี่ตุ๊ก
อืมค่ะ
เพจเซอร์ลาว ใช่แล้วก็ ช่วงเนี้ยช่วงที่มัน โควิดมันหยุดรอบเดือนสงกรานต์ที่แล้วอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็ผมไม่ได้ทำอะไรผมผมว่าง ผมก็อยู่บ้าน กินนอนๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายดีกว่า
อืมอืม
เป้าหมายก็คือเป็นเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
อ๋อ
เกิดเดือนกรกฎาคมหกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรให้ตัวเอง เพราะเพราะช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะซื้อของ อืม
กับที่หลายคนฮือฮาเลยก็คือภาพที่พี่สิงโตโพสต์ใน อินสตาแกรมรูปถ่ายแบบเล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่ว่าเป็นยังไงมายังไงถึงแบบไปถ่ายแบบได้คะ
ครับ ก็ จริงๆผมเคยถ่ายแบบมานานแล้วประมาณสี่สี่ปีที่แล้วกับพี่ตุ๊ก
อืมค่ะ
เพจเซอร์ลาว ใช่แล้วก็ ช่วงเนี้ยช่วงที่มัน โควิดมันหยุดรอบเดือนสงกรานต์ที่แล้วอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็ผมไม่ได้ทำอะไรผมผมว่าง ผมก็อยู่บ้าน กินนอนๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายดีกว่า
อืมอืม
เป้าหมายก็คือเป็นเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
อ๋อ
เกิดเดือนกรกฎาคมหกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรให้ตัวเอง เพราะเพราะช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะซื้อของ ก็เลย ออกกำลังกายแล้วกันให้ของขวัญตัวเองวันเกิดเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอออกกำลังกายเนี่ยเราก็ถ่ายไงเราก็ถ่าย
อืม
ถ่ายรูปลงไอจีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้ไปถ่ายทีนึงกับพี่ตุ๊กเพจเซอร์ลาวเพราะเหมือนเขาติดโควิดเขาก็ไม่ได้ถ่ายมาสักพักหนึ่งนะ
อ๋อ
เขาก็เลยเริ่มถ่ายทีนึงพี่ตุ๊กก็เลยชวนไปถ่าย
อืมค่ะ
ทีนี้ ก็เลยไปเพราะผมรู้ว่าพี่ตุ๊กถ่ายออกมาเนี่ยภาพสวยแน่นอนพี่ตุ๊กก็เป็นเหมือน ช่างภาพ ถ่ายนายแบบโดยเฉพาะ
ค่ะ
คือต่อให้คุณไม่ใช่นายแบบเขาก็ถ่ายคุณออกมาดูดูดีเป็นนายแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเป็นเป็นงานเขาอ่ะผมก็เลยบอกโอ้จะได้ภาพที่แบบเป็นตัวเองดูดีเป็นนายแบบเอามาเก็บไว้อะไรเงี้ยก็เลยได้ไปถ่ายพอไปถ่ายเสร็จปุ๊บก็ไม่คิดว่าจะฮือฮานะเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาเคยฮือฮากันไปรอบหนึ่งแล้วสี่ปีอ่ะแล้วรอบนี้ก็คิดว่าไม่ฮือฮาหรอกแหมเขาเคยเห็นแล้วอะไรเงี้ยแต่เราแค่แบบว่ากะว่าวันนึงนะเราเราขี้เกียจออกกำลังกายเรามาดูรูปพวกเนี้ยเราจะรู้สึกแบบเหมือนเปิดดูความดูอะไรใน
อืม อืม
Facebook อ่ะ
อืม
มันก็จะเกิดแรงกระตุ้นให้เราออกกำลังกายอีกทีอะไรเงี้ยคิดแค่นั้น
อืมค่ะ
เสร็จปุ๊บพอภาพออกมาก็ ก็เหมือนทุกคนก็คือฮากันอีก
อืม
ก็ตกใจมากเลยบอกเฮ้ยเอ๊ะเรานี่ขายได้ด้วยเหรอนี่แนวนี้อะไร
แล้วแล้วตอนที่แบบตอนที่อยู่หน้าเซตแล้วแบบถ่ายเสร็จปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่สิงโตได้ได้ดูภาพไหมคะตอนนั้นแบบดูแล้วรู้สึกยังไง
เออ เออ ดูดูนิดนึงดูนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ดูเยอะไม่ได้ดูเยอะคือรู้อยู่แล้วว่าภาพออกมาสวยอ่ะแต่พี่ตู้เขาก็ ส่งไลน์มาบอกว่าภาพสวยมากวันแรกคนเราก็อยากรู้บ้างเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนได้เห็นคร่าวๆนะตอนตอนตอนที่ถ่าย
แล้วพอเขาส่งภาพมาปุ๊บแล้วก็คือดูตัวเองแล้วรู้สึก
ครับผม โอ้ยจะทาบอกทาบอกเลยทาบอกก่อน ทาบอกก่อน ทาบอกมองบน <laughs> พอคิดว่าเห็นรูปแล้วก็เออสวยดีสวยดีกูเป็นตู้ที่ถ่ายเราแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ ก็ชอบนะผมชอบนะภาพมันก็มีลงไปอยู่ในอ่างลงไปอยู่ในอะไรด้วยซึ่งปกติอะผมไม่ค่อยได้ลงอ่างอะไรแบบนั้นไงสามารถลงก็ลงหนองน้ำหว่านแหอะไรเงี้ยอ่างก็ดูแพงๆมันมันโอ้โหเราไม่เคยมี
อืม แต่ภาพที่มันออกมาคือดูเป็นแบบนายแบบมืออาชีพมาก
เพราะว่าอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่พี่ตุ๊
ค่ะ
เพจเซอร์ลาวแหละเพราะว่าคือ คือแกถ่ายในแบบ เป็นอาชีพแกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แกก็มาดัดผมนิดหน่อยดัดแขนดัดขาผมนิดหน่อย <laughs> ให้ดูเป็นโพสเป็นนายแบบแล้วก็ด้วยความที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วทีนึง
อืม
ตอนนู้นน่ะเก่งตอนนู้นน่ะเก่งเลยเพราะว่ามือไม้ไม่รู้วางไว้ตรงไหนใช่ไหม แต่รอบนี้ก็เหมือนเคยชินแล้วเคยรู้จักกันแล้วก็เคยไปถ่ายกันมามันก็เลยไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้รู้สึกยากอะไรมาก
คือรอบนี้คือชิลมากคือถ่ายง่ายคือแบบโพส รู้จักแบบวิธีการโพสอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่รู้แสงแล้วรู้มุมแสงอืม
อืม attitude ออกมาคือแบบนายแบบมืออาชีพมากพอแบบโพสต์ลงปุ๊บกระแส
ครับ
feedback มาเยอะมากตกใจไหมคะกับกระแส
ก็โอ้โห มา เขาเรียกว่า มาทั่วทุกทิศ
ค่ะ
ทั้งในเพจตัวเอง
อืม
เอ่อทั้งแบบที่คนอื่นเขาแชร์กัน
ค่ะ
ในกลุ่มหมู่บ้านก็มา
กุ๊กหมู่บ้านก็มาเหรอคะ
กลุ่มหมู่บ้านในกลุ่มหมู่บ้าน
อืม
บ้านเราแคปมาบอกโอ้โหคุณสิงโต ขอซื้อเชือกกระโดดต่อหน่อยคือผมชอบกระโดดเชือก
<chuckles> ค่ะ
แล้วเขาก็ pre-order เลย pre-order เชือกกระโดดเขาคงแซวกันแหละแล้วก็มาในกลุ่มในกลุ่มเพื่อนๆอะไรเนี่ยมาเต็มเลย
อืม อืม
เออแล้วก็
เพื่อนเพื่อนแซวแซวเยอะไหมคะ
เพื่อนก็แซวเยอะแต่ผมชินแล้ว
อืม
เพื่อนก็ก็ส่งมาแซวอะไรเงี้ยแล้วก็
เขินไหมคะแบบถึงขั้นกรุ๊ปหมู่บ้านส่งมาแซว
ไม่เขินหรอกไม่เขินเพราะว่าเออเราชินแล้วเราชินแล้วไม่ได้เขินไม่ได้เขินอะไรดีใจเขาเขาแซวเขาไม่แซวไม่ดีใจ
หุ่นนี้เล่นนานไหมคะพี่กว่าจะได้แบบหุ่นแบบนี้อะค่ะ
จริงๆจริงๆผมออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วแต่ทีนี้มันก็มีแบบออกกำลังกายแล้วก็มันต้องมันต้องคุมอาหารด้วยนะมาโอ้คุมอาหารสำคัญบางทีเราออกแต่เราไม่ได้คุมบางช่วงมันต้องควบคู่กันไปออกกำลังกายกับคุมอาหารซึ่งอันเนี้ยผมอย่างที่บอกแต่ต้นคือพยายามทำเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อ อื
มันก็เลยเลือกกินอาหารที่แบบสุขภาพหน่อย
ม แล้วพอถึงวันเกิดตัวเองปุ๊บแล้วแบบทำได้หุ่นแบบนี้เนี่ยดีใจไหมคะภูมิใจไหม
เอ่อนั่งคิดว่าแล้วจะเอายังไงต่อ จริงๆเพราะมันออกออกกำลังกายทุกวันเลยวิ่งทุกวันก็ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์พอถึงวันเกิดนะมันรู้สึกเอาไงต่อแล้วจะต้องวิ่งต่อเหรอหรือยังไงหรือนอนพักได้หรือยังไงท้ายก็เลยเพราะมีเป้าอีกอันนึงคือต้องไปถ่ายแบบนี่แหละก็เลยออกกำลังกายต่อเนื่องมา
ค่ะ อืม อ่า มีติดต่อมาถ่ายแบบอีกไหมคะ
เออผมว่าเขาน่าจะเต็มอิ่มกันแล้ว
<laughs> แล้วสมมติถ้ามีเนี่ย
พอเซตนี้ออกไป
แล้วสมมติถ้ามี
ทุกคนช็อกอยู่อะไรนะ
แล้วสมมติถ้ามีแบบติดต่อมาอีกอะคะถ่ายไหมรับไหม
ต้องต้องดูว่ากางเกงที่ใส่เอวต่ำขนาดไหนต้องวัดที่ระดับเอวต่ำก่อนอ่าเพราะบางบางแบรนด์อาจอาจจะต่ำสูงต่ำไม่เท่ากันต้องเช็คระดับก่อน
อืม เพราะว่ากลัวแฟนคลับหัวใจวายใช่ไหมคะ
ผมกลัวเขาผะอืดผะอม
แล้วก็มีอันนี้มีคนบอกว่าเป็นภาพตัดต่อพี่สิงโตแบบเห็นไหมคะได้ยินแล้วโกรธไหมอ่ะเพราะว่าแบบกว่าแบบพี่เราจะอุตส่าห์ปั้นหุ่นได้มาบอกว่าเป็นภาพตัดต่อ
เห็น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  ไม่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  ไม่ผมอ่ะผมอ่ะชอบเอาภาพตัวเองไปให้เขาตัดต่อตั้งแต่สมัยออกกำลังกายแล้วผมแบบว่าผมชอบไปเล่นในแฟนเพจผมอ่ะแบบว่าช่วยตัดต่อให้กล้ามใหญ่กว่านี้หน่อยครับอะไรเงี้ยเขาก็ตัดต่อทำเป็นกล้ามบูดบูดเบี้ยวๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็รอบนี้เขาก็เลยคิดว่าเป็นภาพตัดต่อมันก็เลยมันก็เลยทำให้หลังจากถ่ายแบบเสร็จเราก็ถามตัวเองว่าแล้วไปไงต่อหยุดก็ไม่ได้ก็เลยออกกำลังกายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ แล้วแบบนี้เนี่ยถ้าถ้าหนูขอแบบให้พี่สิงโตโชว์ซิกแพคให้ดูนิดนึงเนี่ย
ไม่ไม่อย่าเลยอย่าเลย
เอาอย่าเลย
แสงมันไม่ได้น้องถ้าเกิดพี่โชว์ตอนนี้นะแล้วน้องถ่ายไปนะมันจะเหมือนเราแบบเหมือนพยายามคุยคุยอะไรกันส่วนตัวแล้วเราเปิดรูปร่างให้กันดูมันจะเป็นทรงนั้น
อ๋อ โอเค
น้องแคปไปเนี่ยโอ้ยน้องผืดผอมแน่นอนเชื่อพี่พี่เคยลองและลองพี่ลองซ้อมก่อนเพราะว่ามีหลายเจ้านะให้เปิดพี่พอพี่เปิดปุ๊บเนี่ยเหมือนพวกโรคจิตเลยที่แบบคุยคุยกันแล้วก็มาเปิดให้กันดูเลย
อ๋อ ถามนิดนึงทางภรรยาว่ายังไงบ้างมีแซวไหมคะ
อืม เขาก็แซวเขาก็แซวเขาก็แบบมีแบบเออเขาผมไปเปลี่ยนหลอดไฟ
อ่า
แต่ผมอยู่บ้านผมก็ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรหรอกก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลยเปลี่ยนหลอดไฟแฟนเขาก็ไปโพสต์ถ่ายรูปโพสต์บอกว่าชายคนนี้ไม่ใส่เสื้ออีกเลยหลังจากภาพเซตนั้นออกมาอะไรเงี้ย
พี่สิงโตได้อ่านคอมเมนต์ไหมอ่ะ
อ่านอ่าน
อืม
ก็มีอ่านบ้างนะอ่านบ้างแต่เยอะมากเลยคอมเมนต์เยอะมากอ่านไม่ไหวเหมือนกัน
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะไปจะไปทางไหนบ้างคะ
แต่ ไปไปทิศทางโอเคนะไปทิศทางแบบโอ้พี่เขาเปลี่ยนลุคโอ้ยนึกว่าหัวล้านอะไรอย่างงี้นึกว่าหัวล้าน
อืม อ๋อ
หัวล้านนี่เยอะมากเห็นพี่ก็ใส่หมวกหัวล้าน
อ๋อปกติเพราะว่าปกติจะใส่หมวกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จริงมันก็ล้านจะจะจะล้านอยู่แล้วแหละอายุประมาณนี้เพราะที่บ้านก็ล้านแต่ว่าพอพอเราแต่งหน้าใช่ไหมเขาก็มีมาถมผมอะไรมันดูแบบผมเยอะหน่อยได้ตามสไตล์วงการบันเทิงเรา
อืม ค่ะ อ๋อ ฝากผลงานหน่อยค่ะพี่สิงโต
ก็ตอนนี้ถ้าตอนนี้นะฝากช่อง YouTube ตอนนี้มาทำ
ค่ะ
YouTube แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็กำลังเล่นทายชื่อเพลงกันอยู่ทายชื่อเพลงว่าเพลงใหม่เนี่ยชื่ออะไรเชื่อไหมว่าทายประมาณเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดพันคอมเมนต์นั่นนะทายไม่ถูกเลยเออผมแจกตังค์ด้วยนะผมแจกด้วยนะแบบว่าให้ให้ตังค์แบบ รางวัลอะไรก็ได้ ห้าพัน บาท
อืม
ตอบไม่มีใครถูกเลย
งั้นลองใบ้มาสักนิดนึงได้ไหมคะเผื่อว่าแบบแฟนคลับมาดูคลิปนี้แล้วจะตอบได้
เออเอาไปว่าไปดูหน้าเพจเอาไปดูหน้าเพจ
อ่ะโอเค
แล้วก็ไม่ไม่อยากไปเยอะเพราะว่าบางทีก็เสียดายตังค์
<laughs>
เพราะโว้ยทำกินข้าวได้หลายมื้อนะห้าพันผมเนี่ย
โอเคค่ะสุดท้ายอีกนิดนึงค่ะถ้าแฟนๆเรียกร้องให้ถ่ายแบบอีกเนี่ยจะถ่ายไหมคะ
ครับผม ก็ผมว่าโอ้ถ้าแฟนๆให้ทำอะไรผมทำหมดแหละ
อืม
เออจริงๆเพราะว่าแล้วแต่แฟนๆเขาเขาเขาอยากคือถ้าเขาบอกว่าพี่ใส่เสื้อเถอะผมก็ใส่จริงจริงแล้วแต่แฟนๆเลย
อืม